พี่เซนเอกครับผมเพาะปลาแล้วได้ไข่แล้วได้ลูกปลาแล้วลูกปลาติดเยอะด้วย แต่ อยู่ๆลูกปลาก็ร่วงหมดทั้งๆที่ผมก็อนุบาลให้ไรแดงไม่เคยขาดเลยนะครับมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับมาครับวันนี้พี่เซนเอกก็จะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนมองข้ามครับอ่านี่เลยครับสำหรับคนที่ไปช้อนไรแดงธรรมชาตินะครับมาครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านี่ครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้พี่เซนเอกไปช้อนไรแดงธรรมชาติมานะครับนี่ก็ช้อนมาได้หนึ่งกะละมังนะครับแล้วพี่เซนเอกก็มาเช็คดูนะครับว่าไรแดงเนี่ยสะอาดไหมหลังจากที่ล้างแล้วนะครับสะอาดไหมมีปรสิตเปือปนนะเจือปนมากับไรแดงเราไหมนะครับเดี๋ยวมาดูไรแดงในกะละมังกันก่อนนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นไรแดงนะครับในกะละมังที่พี่เซนเอกไปช้อนมานะดูเผินๆนะครับก็คือไรแดงธรรมดานี่เองเห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะครับดูเผินๆนะจ่อเข้าไปนะจ่อเข้าไปนะเห็นไหมครับดูเผินๆนะครับก็คือไรแดงที่เราเอามาเลี้ยงนะครับเอามาอนุบาลลูกปลาเอามาให้ปลากัดกันทั่วไปเลยนะเป็นไรแดงตัวแดงๆนะครับแต่นี่ครับสำหรับพี่เซนเอกจะต้องมาทำแบบนี้ทุกครั้งทุกหมายธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหมเอาไรแดงขึ้นมาใส่เหลี่ยมนะครับแล้วเปิดไฟส่องดูชัดๆไปครับเดี๋ยวไปดูกันทำไมพี่เซนเอกต้องทำแบบนี้ครับมาดูกันช้าๆชัดๆนะครับเดี๋ยวพี่เซนเอกจะซูมเข้าไปนะ เพื่อนๆเห็นไรแดงไหมครับถ้ามองโดยไม่สังเกตมันก็จะคือไรแดงโดยปกติทั่วไปไรแดงแหล่งนี้ที่พี่เสน่ห์ไปช้อนมานะครับต้องบอกว่าเป็นไรแดงทุ่งนานะครับมันเกิดไรแดงจากการหมักหมมของฟางข้าวนะครับทำให้เกิดไรแดงเพื่อนๆสังเกตดีๆครับไรแดงจริงๆแล้วจะเป็นตัวกลมๆนะครับไม่มีหางแต่มันมีสิ่งเจือปนมาก็คือไรแดงที่ มีหางแหลมๆนะเขาเรียกว่าไรเข็มนะครับดูดีๆนะดูดีๆเห็นไหมตัวที่จะวิ่งไวๆหน่อยแล้วมีหางแหลมๆเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่าสังเกตดีๆจะเห็นเดี๋ยวขอซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไป อ่าสังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆนะ นี่เดี๋ยวพี่เซนเอกก็จะวงไว้ให้สักตัวหนึ่งละกันทำเป็นภาพนิ่งวงไว้สักตัวละกันนะครับสำหรับตัวที่ชัดๆจะได้เห็นนะอ่านี่ครับอ่าเดี๋ยวซูมออกมานะครับและนี่เลยครับ เจ้าไรเข็มนี่เลยคือตัวปัญหาที่ทำให้ลูกปลาร่วงเลยใครไม่ได้เช็คหมายไม่ได้เช็คไรแดงก่อนที่จะเอาไรแดงไปอนุบาลลูกปลานะบอกเลยนะครับลูกปลาที่กินไรเข็มเข้าไปนั้นร่วงหมดบ่อนะครับเพราะไรเข็มเนี่ยมันจะมีเอ่อ อวัยวะแหลมๆที่พี่เสน่ห์ให้ดูไปนะมันจะเป็นหางแหลมๆมันจะเข้าไปทิ่มแทงข้างในนะครับปลาแล้วบอกเลยว่าร่วงหมดนะครับถ้าเป็นลูกปลานี่ร่วงหมดนะตัวใหญ่ๆบางทียังร่วงเลยนะครับอันนี้ต้องบอกกันนะครับตัวใหญ่บางทีกินไปยังร่วงเลยฟาร์มบางฟาร์มนะครับไม่ได้เช็คไรแดงนะไปซื้อไรแดงมา ต่อให้เป็นไรแดงนะที่เราไปซื้อมานะครับอาจจะเป็นไรแดงธรรมชาติที่เขาไปช้อนมาก็ได้นะครับบางทีดูไม่ดีนะฟาร์มบางฟาร์มนะครับเลี้ยงร่วงหมดยกฟาร์มเลยก็มีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าไรแดงที่เป็นไรเข็มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวปัญหาเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปซื้อไรแดงหรือไปช้อนไรแดงเองตามธรรมชาติเช็คดูให้ดีนะไรเข็มเนี่ยมันอันตรายมากนะครับสำหรับลูกปลาเรานะ สรุปเช้านี้พี่เซนเอกก็ไปช้อนไรแดงมานะครับ ได้มาทั้งไรแดงได้มาทั้งไรเข็มก็ตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะเอาให้ปลาใหญ่กินดีไหมนะครับ แต่ปลาใหญ่ๆนะ ถ้าระดับเดือนหนึ่งขึ้นไปแล้วนะ เดือนครึ่งสองเดือนแล้วเขากินได้นะ อาจจะสักเอ่อเอาให้ชัวร์ๆเลยเป็นปลาใหญ่ๆหน่อยนะครับ อาจจะยังพอกินได้นะพี่เสกก็อาจจะให้เขากินเนี่ยแหละนะอ่าแต่ถ้าเป็นปลาลูกปลาอนุบาลลูกปลาเล็กเกิดปลาเล็กต่ำกว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเสี่ยงมากๆนะครับ อันตรายมากๆเลย ไม่ควรให้กินเพราะฉะนั้นเพื่อนๆน้องๆสามารถแยกลายแดงกับลายเข็มกันออกแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระวังนะ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งสาเหตุอีกหนึ่งปัญหาเลยครับที่เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับมองข้ามไป เอ๊ะแล้วสงสัยผมก็อนุบาลดีทุกอย่างทำตามสูตรทุกอย่างแล้วทำไมลูกปลาผมร่วงก็นี่แหละครับเจ้าไรเข็มตัวปัญหาเลยนะทุกคน และถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ก็ฝากกดติดตามพี่เซียนเอกกับพี่เซียนมินไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ